อาหารหมาอาหารแมวมาทำกับข้าว
ตลาดเจอเลย
มันเจอบ่อน้ำมัน
ได้ไหม ได้ไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครั บ
พวกเรา วันนี้เราจะมาเข้าช่วง SAKWAN อยากลองอีกแล้ว มาทดลองกินโดยการใช้พวกอาหารหมาอาหารแมวมาทำกับข้าว
กินนี่แหละ
แล้วลองชิมกัน ตอนนี้ที่ซื้อมามีรสตับกับเนื้อ แล้วก็ปลาทู แล้วก็ปลาทูผสมไก่ก็อะไรอีกวะอันนี้ตับกับไก่ โดยเราจะเอาเป็น4เมนู เอาพวกนี้เป็นเนื้อสัตว์ และที่เหลือเนี่ยเป็นผักทำแต่ละเมนูโดยมีเชฟ
เชฟมาจากไหนเชฟมาจากไหน
อะไรวะ
แล้วทำเสร็จจานหนึ่งแล้วเราก็จะชิมกันเลย
ไอ้เหี้ย ทิ้งกันหมดแล้วแหละ
เราจะมารีวิวว่ากินได้ไม่ได้นะครับ
อืม
ถ้ากินได้ก็บอกกินได้กินไม่ได้ก็บอกกินได้
มันกินไม่ได้อยู่แล้ว
เฮ้ยมันกินได้คิดดีไว้หน่อยดิคิดบวก
กินได้ดิ เรากินได้ดิ
เอากินได้เอาเชฟทำเลยเอา
เออ
เอาอะไรไหม
เมนูแรกเมนูอะไร
อยากกินอะไรไหม
เอาแบบจืดๆก่อนแล้วเดี๋ยวเผ็ดมัน
เอางั้นเป็นกะหล่ำปีแล้วกันกะหล่ำปีหรือผักกาดไม่รู้ผักกาดหรือ
ผักกาดอะไรมันเป็นผัดอะไร
ฮะ
กะหล่ำปีวะกูก็
ผักกาด
ผักกาดโอ้เชฟนี่อะไรเนี่ย
กะหล่ำปี
อย่างนี้เลย
ผักกาดไง
ผักแล้วนะผักแล้ว
ผักกาดไง
เฮ้ย
เออไอ้เหี้ย
เนี่ยอันนี้ผัก
เอาดิ
เฮ้ยผักกาด
แต่เนี้ยตบไอ้สัตว์
ผักตบไปดินะ
ไอ้ อันนี้เดี๋ยวได้เดี๋ยว
มาได้แล้วอ่ะให้เลือกเลยเอาไหนดิ
อัน
ไอ้ผักกาดก็กินกับอะไรวะ
ผักกาดกินกับอะไรอ่ะ
กินกับไก่กระตับ
เนื้อไก่เนื้อไก่เนื้อไก่
ไก่กระตับใช่ไหมโอเคไก่กระตับ
อันนี้นะอันนี้
ผักกาดผัดไก่ตับ
รอน้ำมันร้อนสัก2 ชั่วโมงนะครับ
หน้าด่าเลยมันจะได้เดือด
ไอ้เหี้ยมึงขึ้นมาได้สัตว์มึงขึ้นมาได้เหี้ยมาดิสัตว์
อะไรวะ
น้ำมันเดือด
น้ำมันไม่เดือดไอ้สัตว์มึงอะเดือด
กูเดือดแล้วเนี่ย
งั้นเล่นมุกก่อนไหมเราเล่นมุกก่อนกันนะ
ฮะ
วันนั้นกูเข้าห้องน้ำไปอ่ะแม่งออกห้องน้ำไม่ได้เลย
ทำไมวะ ทำไมวะ
น้ำขัง
ไม่ใช่มันกูล็อกประตูไว้
เฮ้ยทำร้อนเลยว่ะ น้ำมันร้อนแล้วยัง
ฮัลโหลฮัลโหลพี่เดือนครับ
อ๋อนี่
พี่ซีพี่ฮัลโหลพี่เดือนครับ
เฮ้ยเอา ของกูมั่งวันนั้น
เออ
กูไปฟังเขาไว้เขาบอกว่าเวลาตักบาตรให้ตักเป็นคู่เขาไม่ให้ตักคนเดียว
ทำไมวะ
ทำไมวะ
เพราะถ้าใส่เดียวอ่ะมันเป็นทะเลาะวิวาท
ไอการทำต่อดิ
โอ้ ยเอาแล้ว
มันเดือดไอ้เหี้ยมึงมาดิลุกขึ้นมาดิ
A few moments later.
กูไม่เคยคิดเลยนะว่าชีวิตนี้ต้องมานั่งกินอาหารหมา
เป็นอาหารไหม
เฮ้ยคำใหญ่ๆน้อย
เดี๋ยวก็มาชิมกันนะครับ
ใหญ่ๆอีกกูอุตส่าห์ทำให้กินเนี่ย
เชี่ยน่ากินเลยวะ น่ากินกับแมวเลย
นะ
ไอ้เหี้ยมึงแอบตังให้กูเนี่ย อ่ะ
อร่อยเชื่อกูกดชิมมาดิ
ทำไมกูกินยากกว่าเพื่อนแล้ว
มึงเอาให้หมดทั้งอันเลย
ไม่ได้มันยาวเกิน
เฮ้ยมึงเล็กไปแล้วน่ะ
ไอ้สัตว์อร่อย
เอามากูนะเพราะว่ามันกินได้ถ้าเกิดมันไม่รู้ว่าเป็นอาหารหมา มันไม่ได้มีรสชาติถึงอาหารหมาเลยพอเอาลงกระทะแล้วผัดกับไอ้พวกผัก
มันจืด
มันจืดไปเลยอะ
เพราะผัดกับกะหล่ำมันจืด
แล้วมันไม่ได้รู้สึกถึงเนื้อสัตว์เลยมันเหมือนกับขุยขุยอะไรสักอย่าง
มันจืดมัน
อืม
เออ
เหมือนกินผัดผักกับ ฟองอะไรสักอย่าง ไม่แย่ไม่แย่แต่มันจืดมันจืดมันกิน
กินได้ครับ
ได้
ได้ได้
ชิมเราเป็นนักชิมต้อง
คือ ปลาทูน่าและไก่ในเยลลี่นะครับ
แล้วกินกับอะไรกินผักอะไร
เนี่ยมันจะกินอะไรให้เลือกเลย
เอาทูน่าเหรอเอาหน้าปลาทูน่าป่ะปลาทูน่า
เดี๋ยวแต่ละอันเลยเยี่ยม หล่อเฮียมีกระเทียมด้วยนะ
A few moments later.
หน้าตาเหมือนกับ ปลาเค็มผัดปลาเค็ม
ผัดปลาเค็ม เอาอาหารแมวออกจากหัวนะนึกว่าผัดปลาเค็ม
เออผัดปลาเค็มปลาเค็ม
ผัดปลาเค็ม
เอาจริงเอา
เออจริง ไม่รอเสีย
ไม่รอกินก่อนเลยแล้วบอกความรู้สึก
เอ้ยเดี๋ยวมึงกินเดี๋ยวผักแล้วโอ้โหนี่
เฮ้ยเนื้อไม่มีเลย
อ่ะนี่นะ
กินได้ไหม ได้ไหม กินได้
เดี๋ยว บอกว่ามันกินได้ไม่ได้
กูว่าอันนี้ไม่ได้ว่ะเพื่อน
กินน้ำกินน้ำ
ทำไมวะเรารู้สึก ตั้งแต่แรกพบ
เลื่อน
มันเหมือนกับเดินเข้าไปในตลาดนัดไหมเดินเข้าไปในตลาดนัดแล้วก็ไป
เดินเข้าไปสุดซอย
สุดซอย
มืด
มืด เดินเข้าไปสุดซอยแล้วมืดเลยโอเค
กินดิ
หัวไม่หัวนะกูพูดเลย
เดินเข้าไปตลาดแล้วเจออะไร
อันนี้ก็เดินเข้าตลาดเจออะไรเจออะไรบอกก่อน
เขาไม่เข้าไปตลาดแล้วเจออะไร
เข้าตลาดเจออะไร
มันเจอบ่อน้ำมัน
ตาไหลเลย
กูเองว่ามึงไม่ได้เรื่องหรอเนี่ย
มึงขึ้นเหรอ
รู้สึกยังไงไอ้การมันเยอะไปไม่เอาต่อแต่ละคนบอกน้ำมันเหมือนมุมมืดไอ้เหี้ยวิ่งไป
กูว่า
ฮะเดี๋ยวเข้าตลาดแล้วเจออะไร
ไม่หรอน้ำมันมึง
ไอ้เหี้ยนี่บอกเลยไอ้เหี้ยนี่ไปไหนวะไปบอกเจอแต่บอกน้ำมันไอ้การมันเยอะไป
เยอะเฮียครึ่งช้อนเอง เต็มเนื้อ
เหี้ยวะ
ไปไหนไปไหนไปหาเจออะไร
เจอสวนมะนาว
ไม่ได้ใส่มะนาว
กูว่าแล้วมึง
มันเปรี้ยวอ่ะ
ว่ามึงไปผิดซอยอ่ะ
หัวหรอ
ไม่ต้องกินขึ้นกินขึ้นก่อนกินก่อนกินก่อน
เฮ้ยกูเองนั่งอยู่นะ
กูว่าไปผิดซอยแล้วนะ
มึงเข้าผิดซอยแล้ว
ไอ้นี่ร้านพักมือ
ไม่รู้ต่อไปก็ได้
ไอ้เหี้ยปวดหัว ขอดิไอ้กันเอาก่อน
ไม่ต่อไปก็ได้
เอาไป
เอ้ยกูเกินแล้วเกินดิ
ไม่ไหวหรอ
ไม่ไป
โอ้ไม่งู
ไปไหน
กินนี่
เดินเข้าในตลาดแล้วเจออะไร กูว่านะที่ว่าเดินเข้าไปเจอในบ่อน้ำมันน่ะมันเป็นเพราะว่าใส่น้ำมันเพิ่มเข้าไปอีกอ่ะเหมือนกับข้างในมันมีน้ำมันตับอยู่แล้วอ่ะมันเลยทำให้แบบว่ากินเข้าไปกัดปุ๊บเนื้อชุ่มเหมือนชุ่มน้ำมันอ่ะแล้วก็แตกเป็นน้ำมันแบบ
มืดเลย
หน้ามืด
ด้วย
หน้ามืดหน้ามืดเลย
อันนี้ไม่ผ่านไม่ผ่านรสปลาทูผัดผักบุ้ง ปลาทูผัด
เห็นสีแล้วมันอดคิดไม่ได้เลย
อุ้ยพอโอ้โหไม่แต่เยอะ
เฮ้ยมีปลาด้วยปลาด้วยมีปลาด้วย
ไอ้เยลลี่เนี่ยไอ้เยลลี่เนี่ยเป็นน้ำมันอีกทีนึง
A few moments later.
เมื่อวันนั้นไปตลาดนัดอ่ะมาว่ากูแบบไปเต็มที่เลย
มืดมืด
ไม่ใช่ คนละอันคนละอัน
ตลาดแล้วตลาดมืดนั่นแหละ
อะไรไปตลาดนัดวะ
แล้วก็ไปซื้อของแม่ไปปุ๊บแม่งตลาดเลิกอย่างไว
ทำไมวะ
ไปผิดวัน
ผักบุ้งมาเลยใส่
เอาแล้วผักบุ้งหายไปแล้วเมื่อกี้
อ๋อผักบุ้งหมดแล้ว
แล้ว
ใส่ไปแล้วกับผักบุ้งเปล่ามาแล้วชีวิตเกิดมา
ร้อนร้อนร้อน
ร้อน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 
เขาเรียกว่าเกินไม่เข้าใครไม่ออก
อันนี้ไปห้างไปห้าง
ไปห้างไปห้าง
ไปห้าง
เราได้ไปห้าง
ไปห้างก็เจออะไร
ไปห้างเจออะไร
หลับตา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 
กำลังเดินห้างอยู่กำลังเดินห้างอยู่ไปห้างเจออะไร
เดินเข้าห้าง
เดินห้างเจออะไร
ไม่รู้กูกินหมดแล้ว
ฮะ
เอ้ยไม่รู้
ไม่เจออะไรเลย
ไม่เจออะไรเลยห้างปิดเขาห้างปิด ไอ้ห้างปิดไอ้ห้าง
นี่เยอะเลยเพื่อนนี่เยอะเลย
เฮียอะไรไม่เจออะไรนั่นก้อนหนึ่ง
หรอกมันกูเยอะกว่าของเอ
เยอะกว่าไอ้
เฮียอะไรเอ๋ไม่เป็นช้อนเลย
โอเคนะ
อ่ะเอาอ่ะ
ไอ้ขอเอห้างปิดแล้วของมึงอ่ะรอดู
ห้างพังแน่
เฮ้ยใจเย็น
อร่อยอร่อยอันเนี้ย อันนี้กินได้
เป็นไงเข้าห้างเข้าห้างรู้สึกไง
เปรี้ยวๆอ่ะ
อร่อยอะอร่อย
เอามาทำอีกมาทำอีก
อันนี้ไปกินข้าวเย็น
เดี๋ยวพอกินเสร็จเดี๋ยวเรามาจัดลำดับว่าไหนอร่อยไหนไม่อร่อยต่อไปรส ตับเนื้อแบบชิ้นในน้ำเกรวี่
แกรวี่
เกรวี่แต่ว่าอันเนี้ย ผัดกะเพราน่าจะกบ ไม่น่าจะมีรสชาติ
บอกเลยอันนี้แถม
ไอ้เหี้ยนี่มันพริกเยอะจังวะ
อันนี้ผัดกะเพราน่าจะกบไม่น่ามีรสชาติของไอ้นั่นหรอก
นี่ไงครับอันนี้อะไรใส่อะไร
สรุปกะเพรากบหรือกะเพราเนื้อ
เนื้อหมา
ว่าหมาบ้าอะไรอาหารหมาไอ้สัตว์นี่เขาเนื้อหมา
เนื้อหันเตา
กูอันนี้นะจะวันสุดท้ายแล้ว
ครึ่ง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 
โอ้โห
พอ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 
มันเป็นเนื้อแบบเป็นชิ้นเลยมันเป็นอาหารเม็ดเลยเนี่ยเออไม่หรอวะ
A few moments later.
เออเยอะไปเยอะไปเยอะไป
ต้องกิน
เอาดอกมันเยอะ
มันเนื้อมันเนื้อ ถึงเนื้อถึงเนื้อ
เออ
กินดีไปด้วย
ไอ้เหี้ยกินคนหมดแล้วไม่รู้กินของใครบ้าง
นี่กินแบบกุลสตรีไทย
เจออะไรมั้งหลับตาหลับตานึก
อันนี้
หลับตาเคี้ยว
เขาไปไหนดีวะไปไหนดีวะ
ไปวัดเลยอันนี้ไปวัดเลย
เอาวัดเอาวัด
ไปวัด
เอาวัด
โดนเอง
เจเนียนอ่ะไอ้ก็แต่ไม่แย่เท่าไหร่
ไม่แย่เท่าไหร่เจอเนนเจอเนน
ไม่แย่
เมื่อเรื่อง มึงกูไม่บอกไม่บอกเออใจเย็นใจเย็น
มึงก็รีบร้อน
เออมีต้องเป็นสีเหลืองด้วยอร่อย
มาครบเลยเนี่ย
อย่างเงียบดีเหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่ง
ไหนบอกเจอเนน่ะ
เออเย็น
บิ๊กบิ๊กบิ๊กเจออะไรบิ๊กเจออะไร
มันเหมือนกับเกือบเห็นผีแต่ไม่เห็นน่ะ
ฮะไม่เห็นผีด้วย
เหมือนจะเห็นผีแต่ว่ายังไม่เห็น แต่ว่ามีเจ้าอาวาสช่วย
ไม่
ให้
เจอแล้วเจอบอกว่าเจอผีแต่มีเจ้าอาวาสช่วย
อร่อยเฉย
มันเหมือนกับมันจะแย่แต่ว่ามันมีเบสเผ็ดตัดอ่ะ
เออ
ใช่ไหม
มันเหมือนจะแย่เดี๋ยว
มันเหมือนจะแย่แต่มันมีเบสเผ็ดตัด
เอ้สัตว์อย่ากะเลียมานี่
ยากะเลียเขาที่ไหนเขายากะเลียยากะเลีย
ใครก็ได้เอาไปเอามาหน่อย
แต่ไม่ให้ตากล้องกันเนี่ย
ตากล้องไม่เคยกิน
ให้ตากล้องชิม
กูว่ากูเจอไม่ชีว่ะ
เจอไม่ชีเฉย
เรือผ้าขาวเลยสัตว์
เจอก่อน
ปากสั่นเลยสัตว์
เจอหมาวัดเอา ว่าเจอหมาวัดแน่เลย
เฮียกูไม่เจอเลยเฮียกูเดินเลยวะ
จริงเหรอ
มาต่อไปถึงตาของตากล้องแล้วนะ
ตากล้องตากล้องตากล้องจริงตากล้อง
เข้าปากเข้าปาก
จับเข้าไปดิเจออะไร
เฮียเลยเนี่ยโอ้ยเฮียเลย
เข้ามาเจอเหี้ย
เฮียเลยวะ
ไปเรามาจัดระดับกันดีกว่า
ส่วนตัวกูให้ลูกเต๋าอ่ะ
เนี่ยถ้าใครอยากกินก็ไปซื้อเอานะ
ซื้อหาซื้อเอานี่ถ้าไม่มีอะไรกินแนะนำเลยอันนี้แทน
อันนี้ได้อยู่
อันนี้ได้
ได้เลยอร่อยเลย
อันนี้อร่อยเลย
โอเค
โอเคครับ
สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วสำหรับ SAKWAN อยากลองกินอาหารหมามาทำแบบกับข้าว
เดี๋ยวไม่แน่รอบหน้าอาจจะมีอาหารเม็ดนะครับ
เอาขี้หมูไหมขี้หมู ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ